นะครับก็อยู่กับผมต่อนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้นะครับโอ้โหมาพูดถึงเสือใต้หน่อยนะครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับเตรียมคุยสัญญาใหม่กับเลวานดอฟสกี้เนี่ยรอบ 2 แล้วนะครับ แฮเบิร์ตไฮเนอร์ครับประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิกครับเผยว่าการเจรจาสัญญากับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยกองหน้าตัวเก่งครับรอบที่ 2 จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ แข้งวัย 33 ปีครับเหลือสัญญากับทีมครับจนถึงปี 2023 ครับโดยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวอย่างต่อเนื่องครับเรื่องการย้ายออกจากทีมโดยเฉพาะกับทางบาร์ซ่าครับโอ้โหและแม้ครับว่าทางยักษ์ใหญ่ของสเปนเนี่ยจะออกมายืนยันเนี่ยว่าไม่มีการตกลงล่วงหน้าอะไรก็ตาม ก่อนหน้านี้ครับทางโอลิเวอร์คาห์นครับ CEO ของสโมสรเนี่ยออกมายันจากจะทำทุกทางเลยนะเพื่อรั้งดาวยิงทีมชาติโปแลนด์เนี่ยให้อยู่กับทีมต่อไปครับล่าสุดทางไฮเนอร์ครับออกมาพูดว่าทีมกำลังเดินหน้าเจรจาสัญญากับนักเตะอีกรอบในเร็วๆนี้ มีการเจรจากับเลวานดอฟสกี้และการนัดพูดคุยครั้งที่ 2 มีการกำหนดแล้วนะครับการเจรจาจะดำเนินต่อไปไฮเนอร์กล่าวแบบนั้นนะครับ สิ่งต่างๆดูดีมากขึ้นกับมูลเลอร์และก็นอยเออร์นะครับการพูดคุยมีความคืบหน้าอย่างสูง แต่เลวานดอฟสกี้เนี่ยย้ายมาค้าแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกครับตั้งแต่ปี 2014 ครับโดยมีสถิติทำประตูยอดเยี่ยมไปแล้วนะครับ341 ลูกนะครับกับ 71 แอสซิสต์จากการลงสนาม 371 เกมในทุกรายการโอ้โหถือเป็นฟอร์มอะไรที่สุดแจ่มมากเลยครับสำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับก็เหมือนว่าจะต่อสัญญาให้ได้ครับอยากรั้งนักเตะคนนี้ครับไว้อยู่ในถิ่นของบาเยิร์นมิวนิกต่อไปนะครับว่าไม่อยากให้ปล่อยไปสำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับแต่ก็มีข่าวหนาหูกับบาร์เซโลนาต่อเนื่องเลยนะครับ สุดจัดประหลัดบอกนะครับผม นะครับแล้วก็มาทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกหน่อยนะมาพูดถึงริชาร์ลิสันหน่อยนะครับสื่อเผยครับริชาร์ลิสันครับแจ้งเอเย่นครับหาทีมใหม่ให้หน่อยนะครับโอ้โห ฟุตบอลอินไซเดอร์เหมือนเดิมนะครับรายงานว่าริชาร์ลิสันครับกองหน้าของเอเวอร์ตันเนี่ยแจ้งกับเอเย่นส่วนตัวครับให้หาสโมสรใหม่ให้หน่อยหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ แข้งทีมชาติบราซิลครับย้ายออกจากวัตฟอร์ดครับมาอยู่ค้าแข้งในถิ่นกูดิสันปาร์คตั้งแต่ปี 2018 ครับและเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมมาตลอดครับและเป็นตัวความหวังด้วยในการทำประตูของทีมมานะฮะ อย่างไรก็ตามครับสื่อเจ้าดังเนี่ยอ้างว่าทางกองหน้าวัย 24 ปีเนี่ยต้องการย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้เนื่องจากต้องการเล่นในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับมากกว่าด้วยโอ้โหตอนนี้ฟอร์มโอ้โหสุดแจ่มนะครับสำหรับริชาร์ลิสันแต่ปัญหาของทีมเยอะครับตอนนี้นะ รายงานเผยว่าทางริชาร์ลิสันครับได้พูดคุยกับเอเย่นส่วนตัวให้เดินเรื่องการหาสโมสรใหม่ให้หน่อยโดยไม่คาดว่าจะย้ายไปเล่นในต่างแดนหรือว่าในพรีเมียร์ลีกต่อไปได้หมดนะฮะโดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแมนยูครับกับบาร์เซโลนาเนี่ยอยากได้ตัวไปร่วมทีมย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 นะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธไปนะครับ ริชาร์ลิสันครับลงเล่นในเอเวอร์ตันครับไปแล้ว145 เกมครับทำไป 49 ประตูกับ 13 แอสซิสต์นะครับโอ้โหก็เหมือนว่าริชาร์ลิสันเนี่ยมีข่าวอยากย้ายออกจากเอเวอร์ตันหลายครั้งแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ย้ายนะครับเพราะว่าหาทีมยังไม่ได้นะครั้งก่อนก็แมนยูก็อยากได้ครับแล้วก็บาร์ซ่านะครับโอ้โหแต่ค่อนข้างที่จะปฏิเสธเข้าไปครับก็เลยไม่ได้นะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะสำหรับนักเตะ2คนนี้นะเม้นเข้ามาในคลิปนี้ทีนะครับขอบคุณครับที่อยู่ด้วยกันมาขอบคุณครับที่ดูสเก็ตฟุตบอลผมมาด้วยตลอดนะครับสวัสดีครับ